เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำในตอนนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าก็เป็นได้นะคะ หนูชื่ออ้ำค่ะ เป็นประธานชมรม To Be Number One ของโรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แล้วก็ยังได้เป็นตัวแทนของจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าไปประกวดแข่งขันเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol รุ่นที่ 12 ด้วยค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้เข้าไปประกวด แล้วก็ได้ยังได้รู้อีกว่าการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มันส่งผลต่อชีวิตเรายังไงด้วยค่ะ ตอนเด็กหนูฝันอยากจะเป็นนักแสดงนะคะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆหนูก็เรียนอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเพื่อความฝันตัวเองเลย มีช่วงหนึ่งตอนม.3 ค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาชอบ K-pop แล้วแบบว่าเขาก็เอามาให้เราดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกดีนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะลองเต้นดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้เวลาว่างๆลองมาเต้นกันอะไรอย่างงี้ แล้วหนูรู้สึกว่ามันทำให้ความฝันของหนูเริ่มก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้หนูกับเพื่อนก็จับคู่กันลงแข่งเลยค่ะ ปีแรกก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ แล้วก็เลยกลับมาแล้วก็มาคุยกันว่า เออ งั้นเรามาซ้อมให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็ซ้อมไป แล้วเราก็ได้เจอกับเพื่อนที่แบบว่าเขาชอบเรื่องเดียวกันกับเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจับกลุ่มกันเลยค่ะ ก็ซ้อมด้วยกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ พอลงแข่งอีกครั้งก็ได้รางวัลมาค่ะ นอกจากเรื่องที่ได้รางวัลแล้วนะคะ รู้สึกว่าบนเวทีมันคือโลกอีกใบที่หนูได้เจอความสุขนะคะ การที่หนูได้แสดงศักยภาพ ได้โชว์บนเวทีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้ผู้คนมีความสุขกับโชว์ของหนู หนูรู้สึกว่าหนูได้ค้นพบตัวเองในแบบของหนูอะค่ะ แล้วก็หนูก็ได้มีโอกาสไปประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ในระดับจังหวัดค่ะ แล้วก็หนูก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดค่ะ หนูรู้สึกว่าเวลาแค่2ปีค่ะ ที่หนูกับเพื่อนดูคลิปแล้วก็เต้นกันขำๆอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากทำให้หนูได้เป็นตัวแทนของจังหวัดแล้วหนูยังรู้สึกว่าตอนที่หนูฝันนะคะอยากจะเป็นนักแสดง มันก็อาจจะไม่ได้ยากเกินความสามารถของหนูก็ได้ค่ะ หนูอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าอย่าปล่อยเวลาว่างให้เสียเปล่าเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำในเวลาว่างในตอนนี้ค่ะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็เป็นได้นะคะ เหมือนกับหนูที่ได้ค้นพบกับตัวเอง และก็ที่สำคัญมันทำให้หนูได้เริ่มก้าวตามความฝันค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองในวันนี้ค่ะ
จะเก่งและดี To be number one.